พรพรรณคว้า MVP ไอบีเค อัลโทสชนะไฮพา3เซตรวดวอลเลย์บอลลีกเกาหลี พรพรรณเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยคว้า MVP ไอบีเค อัลโทสชนะไฮพา3เซตรวดวอลเลย์บอลลีกเกาหลี วันที่ 11 พย 66 การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่ง ไอบีเค อัลโทสทีมของชมพู่ พรพรรณเกิดปราดลงสนามพบไฮพาต้นสังกัดของโมเมธนัชชาสุขสดเวลา 14 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่า ไอบีเค อัลโทสเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะไฮพาไปแบบสุดมัน 3-0 เซต 25 20 25-14 25-15 โดย MVP ของเกมนี้ตกเป็นของชมพู่ พรพรรณเกิดปราดที่โชว์เซตหลอกจนผู้เล่นไฮพาตามบล็อกไม่ทัน ซึ่งนับเป็น MVP ครั้งที่ 2 ของเธออีกด้วย ส่งผลให้ ไอบีเค อัลโทสมีเพิ่มเป็น 8 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของตารางขณะที่ไฮพาดมี 6 คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับ 6 ของตาราง โปรแกรมต่อไป ไอบีเค อัลโทสมีคิวพบกับฮุนไดฮิลสเตรทของมดวิภาวีสีทองในวันที่ 16 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา ส่วนไฮพาดมีคิวพบกวางจูเปปเปอร์แบงค์วันที่ 15 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา